กวางไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดเป็นคาเฟ่ไหมเพราะตอนนี้ไม่เห็นคนเลย แล้วทางเข้ามาก็คือ ลึกลับน่ากลัวเวอร์กวางคือหลงทางไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ ตอนนี้นะคะกวางก็มาอยู่บ้านกวางที่อำเภอปัวนะคะ แล้วก็เออเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่เคยพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่อำเภอปัวเลย คลิปนี้นะคะก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวคาเฟ่นะคะที่เป็นแลนด์มาร์คสวยๆนะคะ ที่แบบว่าเขามากันก็จะต้องมาที่นี่อะไรอย่างนี้เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วก็อาหารกับขนมมันคือดีมาก เพราะว่าส่วนตัวก็ไปลองมาหลายรอบแล้ว บางบางที่ก็ มองไว้แหละแต่ยังไม่เคยไปเดี๋ยววันนี้จะไปด้วยกันนะคะไปทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปตะลุยแดดกันนะคะ คือเราจะไปสังเคราะห์แสงกันเพราะตอนนี้แดดร้อนมากดูจากสภาพหน้าก็คือรู้เลยว่า เกือบสี่สิบองศานะคะ กับแดดเมษาหน้าร้อนนะ เดี๋ยวเราจะไป คาเฟ่กันค่ะทุกคน <laughs> ไปถึงแล้วค่ะทุกคนกับที่แรกนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่านาเขาเล้าน่านนะ ดูแดดดิ ความผิวงานแดด งานแดดงานผิว คือ ร้อนมากนะคะไปทุกคน จะบอกว่าที่เนี่ยน้ำก็คืออร่อยทุกอย่างอย่างที่เคยกินมาค่ะ แล้วก็ ขนมต้องบอกว่าขนมเค้กคือ the best เดี๋ยวพาไปดูกัน อร่อยมากค่ะที่เรามากินคือติดใจแบบติดใจขนมเค้กมากไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็คือต้องสั่งขนมเค้กเพราะอร่อยมากไป มาแล้วนะคะทุกคนนี่กวางสั่งเป็นชา Blooming Flower นะคะ จะเป็นแบบ feel ผลไม้รวมแล้วมันจะมีกลิ่นหอมของ อ่าน่าจะเป็นแบบกุหลาบหรือว่าอะไรแบบเนี้ย สดชื่นมาก <laughs> นี่นะคะเป็นเค้กหน้าไหม้ โอ้ย ขออภัยพูดไม่เพราะ จะเป็นชีสแบบนี้แต่ว่าเป็นเนื้อนิ่มๆ ดีมาก มันแบบว่าเนียนนุ่มแล้วก็หอมเนยหอมชีสหอมอะไรเงี้ย แบบละมุนมาก อืมอร่อยมาก เป็นน่าจะเป็นส้มผสมกับผลไม้อะไรสักอย่างแล้วมันแบบเข้ากันสดชื่นบรรยากาศร้านนี้คือแบบดีมาก คือกวางอะถ้าเป็นแบบว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยกวางจะชอบมาเพราะว่านอกจากนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวที่โฮมสเตย์อะมันก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าจะค่อนข้างแบบเงียบสงบอืมแล้วก็พื้นที่มีให้นั่งเยอะกว้างกว้างขวางแล้วก็ธรรมชาติเห็นต้นมงต้นไม้สวยมากนี่ก็คือผิวนี่คือแสบร้อนไปหมดแล้วนะจากอากาศที่มันร้อนมากๆนะคะกวางก็มีไอเทมที่กวางเนี่ยพกไปทุกที่เลยนะเพื่อที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นตลอดเวลานะคะก็คือไอเทมตัวนี้ ตัวนี้นะคะเจลใบบัวบกนะคะของแบรนด์ The Ingredient นะคะตัวนี้นะคะมีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะเป็นเจลใบบัวบกที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นนะคะตัวนี้เขามีส่วนผสมของใบบัวบกว่านหางจระเข้แล้วก็ไฮยาลูรอนนะคะที่ช่วยเติมความสดชื่นให้กับผิวของเรานะคะให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มเด้งอิ่มน้ำนะคะแล้วก็ลดอาการไหม้แดดนะคะร้อนๆแบบนี้นะคะต้องทาตัวนี้เท่านั้นเจลใบบัวบกผสมว่านหางจระเข้เท่านั้นนะคะร้อนๆแบบนี้ต้องจัดไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาทากันเลยนะคะตัวนี้คือทาตอนที่เราไปออกแดดผิวไหม้แดดเหมาะกับสภาพอากาศตอนนี้มากที่ตอนนี้คือทุกคนสามสิบเจ็ดองศาจะบอกว่าร้อนกว่ากรุงเทพอีกก็เลยต้องพกตัวนี้มานะคะที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นเขาจะเป็นเจลใสๆอย่างนี้เลยคือทาไปเนี่ยก็จะแบบมีความเย็นๆผิวขึ้นมาเลยจากผิวเราที่มีความแสบร้อนจากการโดนแดดไหม้แดดนะคะตัวนี้ก็คือจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นมาเลยทาไปเยอะๆแบบนี้ได้เลยนะคะตัวนี้ทาได้ทั้งตัวเลยนะคะทาได้ทั้งแขนทั้งหน้าทาได้ทุกส่วนที่เราต้องการที่เราไปโดนแดดมาแล้วผิวของเราเนี่ยมันเกิดการแสบร้อนแล้วก็ไหม้นะคะทาได้เลยเพื่อความชุ่มฉ่ำดูเป็นไงนะแล้วก็สามารถที่จะทาซ้ำได้ตลอดทั้งวันนะคะหน้าร้อนนี้นะคะต้องไปจัดเจลใบบัวบกผสมว่านหางจระเข้ของอินกรีเดียนนะคะเท่านั้นมีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นจ้าไปจัดได้เลยใต้ต้นไม้อย่างนี้ก็คือน่านอนมากบรรยากาศดีสุดดีที่ไม่ร้อนดีที่ไม่ตาย เฮ้ยแต่บรรยากาศดีมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอีกที่นึงนะคะ ที่นี้เป็นที่ที่กวางยังไม่เคยไปนะ รีสอร์ทนะคะ กึ่งคาเฟ่เหมือนที่นี่แหละ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีความเป็นคาเฟ่เยอะกว่า แล้วก็รีสอร์ทเขาก็จะแบ่งโซนไปอีกเลยใช่ไหม แต่ว่าอันนั้นจะเป็นเหมือนคาเฟ่ด้วยรีสอร์ทด้วยที่แบบอยู่ในที่เดียวกัน แต่ว่ากวางก็ไม่เคยไปแต่เห็นว่าเขาจะเป็นคาเฟ่มีอาหารแล้วก็จะมีพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปที่นั่นกันไปเป็นแบบครั้งแรกของของกวางและคุณผู้ชมนะคะเผื่อคุณผู้ชมยังไม่เคยไป <laughs> ก็เดี๋ยวจะพาไปกันนะคะ ที่หนึ่งข้างหลังนั้น ชื่อว่ามองดูปัวนะคะ เป็นรีสอร์ทแต่ว่ากวางไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดเป็นคาเฟ่ไหมเพราะตอนนี้ไม่เห็นคนเลย แล้วทางเข้ามาก็คือ ลึกลับน่ากลัวเวอร์กวางคือหลงทางไปแล้ว คือหลงทางไปแล้วจะแบบคิดว่าเฮ้ยมาถูกป่าวะเนี่ยมันลึกลับขนาดนี้ก็คือ คิดว่ามาไม่ถูกซะแล้วนะคะ อยากให้ดูทางเข้า อยากให้ดูทางที่มา ดูดิ เป็นป่าหมดเลย คืองงมาก คิดว่าหลงไปละ
ตัวเจลใบบัวบกของ The Ingredient นี้นะคะ พกพาง่ายพกพาสะดวก หยิบมาทาตอนไหนก็ได้ ร้อนๆนี้ต้องหยิบมาใช้เลยค่ะ
กวางสั่งเป็นชากุหลาบมานะคะ แล้วก็ร้อนๆแบบนี้เราต้อง จัดมาม่า กลางแดดนะคะ ดูสิ ดูวิว ดีมาก เสร็จแล้วนะคะ คาเฟ่ที่สองจริงๆอยากพูดในคาเฟ่แต่ว่าเขาเปิดเพลงดังมากกดติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็คือสำหรับอาหารเนี่ยกวางแบบยังกลางๆนะคะ ทั้งรสชาติของอาหารแล้วก็น้ำไม่ได้แบบรู้สึกว่าไม่ได้แบบ ว้าวมากแต่ก็กินได้นะคะ ส่วนบรรยากาศเนี่ยคือแบบให้สิบให้ร้อยเต็มสิบแบบดีมากบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป อันนี้คือเรากินของคาวใช่ไหมน้ำนี่คือไม่นับเป็นของหวานนะคะ เพราะเป็นชานะเดี๋ยวเราจะพาไปกินของหวานกัน ซึ่งอันเนี้ย เป็นที่ที่กวางชอบมาก เพราะว่า ไปทีไรก็คือไปกิน คือพาเพื่อนไปไรก็ชอบนะคะ เราจะไปกินของหวานกัน โอเคไป มาถึงแล้วนะคะทุกคนนั่นคือที่นี่นะคะ ไม่เห็นนะคะ ไกลเกินโกโก้วัลเล่นะคะอ๋อนี่ให้ดูโกโก้คาเฟ่นะคะ <laughs> แค่ดูแค่นี้พอ เนี่ยมันจะมีเดินเข้าไปตรงเนี้ย มันก็จะมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือสวยมาก แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนแล้ว เป็นแบบว่าใหญ่โตเลย ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาย้ายตรงนี้มามาตรงนี้นานแล้วหรือยังหรือว่า นี่นะคะ ทาราน ค่อยๆเปิด <laughs> ไม่รู้ว่าเขาย้ายมาตรงนี้นานหรือยัง แต่ว่าปกติไปก็จะไปแต่ตรงนู้นนะ แต่ว่าเพิ่งจะเคยมาตรงนี้แหละ จะบอกว่า honey toast ที่เนี่ยคืออร่อยมาก แล้วก็พวกขนมพวกน้ำนี้อร่อยมากโกโก้วันเล่เนี่ยเขาขึ้นชื่อ เสียงจักจั่นจิ้งหรีดดังมาก โกโก้วันเล่เนี่ยคือเขามามีรายการอะมาถ่ายเยอะมากนะคะ แบบเพราะว่าเขาเป็นที่ที่ผลิตโกโก้ของประเทศไทยเนาะ แล้วก็แบบเป็นสถานที่ที่แบบขึ้นชื่ออะเรื่องโกโก้ รายการต่างๆเนี่ยก็คือมาถ่ายเยอะมาก แล้วก็ คือพอได้มาลองแล้วมันแบบติดใจมันดีมาก ก็คือถ้าใครมาปัวบอกเลยว่าต้องมาที่นี่ เพราะว่า เขาดีจริงๆ อ่าเข้าประเพณีสงกรานต์มาก เรามา สาธุกันนะคะทุกคน ทำบุญร่วมกันค่ะ จับมือค่ะ สาธุ ขอให้ช่อง Youtube มีคนติดตามถึง หนึ่งหมื่น สักทีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังกับทุกสิ่งค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ
เนี่ยทุกคนถ้าเรามาเที่ยวในช่วงที่มันไม่ใช่แบบช่วงเทศกาล อันนี้มันก็ใกล้เทศกาลแล้วนะ อีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้ว แต่ว่า คนมันก็จะแบบประมาณเนี้ย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ราคาแบบพวกอาหารพวกอะไรเงี้ย คือราคาถูกมาก ดีมาก แล้วก็ ร้านที่กวางไปนี่คือคัดสรรมาแล้วว่ามันดีนะคะ จากที่เคยไปเองมาด้วยกับ แต่ว่าร้านที่สองเนี่ยไม่เคยไป แต่ว่า บรรยากาศนี่คือเต็มสิบไปถ่ายรูปคิดว่าสวยแน่นอนนะคะ นี่รอขนมนะ สั่งฮันนี่โทสไปเพราะว่าอร่อยมาก ราคาก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ดีมาก ค่ะ
เดี๋ยวเอาช้อนตามมาให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วทุกคน แล้วคือกินคนเดียวจ้า จุกมาก สดชื่นสุดๆ ดูก็รู้ว่าสดชื่นสุดๆ ไอติมสองลูกวิปครีม ขนมปัง เลิศ จุกมาก อยากให้เทียบความใหญ่โตนี้ อลังการมาก คือ honey toast เขาว่ากรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก แล้วก็ไอติมเอยอะไรเอยคือมันไม่หวานมากแต่มันเลี่ยนแล้วก็แบบ มีผลไม้ top เข้ามาให้มันแบบสดชื่นนะมันแบบ the best ของหน้าร้อน แล้วคือ พอจะบอกครั้งที่แล้วกวางมากินสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต เดี๋ยวแปะคลิปให้ดูกวางกัดไม่เข้าทุกคน คือมันตลกมากเพราะว่ากวางอ่ะ คือพยายามกวางพยายามที่จะกินให้หมดในคำเดียว แล้วมันกินไม่ได้ เพราะมันคำมันใหญ่มาก พอจะกัดก็กัดไม่ได้เพราะกวางจัดฟัน พอจัดฟันแล้วมันเวลากัดมันกัดยากนะคะ มันจะแบบเสียวฟันอะไรเงี้ย กินยังไงก็กินไม่ได้ ตลกมากก็เลย ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไม่กินแล้ว แต่มันอร่อยมากเออ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีด้วยแหละเมื่อกี้ที่ไปดูมา ถ้ามีก็จะกินนี่แหละอ่ะตกลงจะกินไม่กิน เออแต่ว่าอาทิโทนนี่คือมาแล้วต้องสั่งเพราะมันดีมากอร่อยมาก ทุกคนกวางก็ขอปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า ตอนนี้คือเที่ยวกันมาตั้งแต่ฟ้าสว่างแต่เปลี่ยนเป็นสีส้มไปหมดแล้วนะคะ ก็คือเที่ยวตั้งแต่เช้าจนเย็นจนตอนนี้ก็คือจะต้องกลับบ้านไป ทำอะไรกินกันแล้ว เพราะว่าโอ้กินทั้งวันเลยงงมากนั่นแหละ เพราะว่านัดกับที่บ้านไว้นะคะ ว่าเราจะไปทำปาร์ตี้กัน โอเคไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ทุกคนก่อนจบคลิปมีอะไรจะบอก ชากุหลาบที่กินไปเมื่อ บ่ายนั้น ดีมาก ตอนนี้ไม่ออกจากห้องน้ำเลยค่ะ สามรอบสี่รอบแล้ว เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ